สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปนะฮะทำนายเหรียญที่มีการโหวตนะฮะต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะ จริงๆสำนักอาจารย์ต้นนะฮะก็มีกิจกรรมทุกๆสัปดาห์ก็คือคืออย่างนี้ด้วยความว่าสำนักเราเนี่ยนะก็มีนักลงทุนหลายๆคนนะฮะที่ที่เข้ามาลงทุนในตลาดคริปโตเนี่ยก็ชื่นชอบเหรียญแต่ละเหรียญก็ไม่เหมือนกันนะนะ เสร็จแล้วเนี่ยอย่างที่บอกอะว่าถ้าเหรียญไหนนะผมไม่ได้ ไม่ได้ลงทุนเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยได้ทำนายนะผมก็เลยเปิดโอกาสให้ลูกศิษย์นะฮะเอ่อโหวตโหวตกันว่าจะให้ผมทำนายเหรียญไหนนะฮะมากเป็นพิเศษ ก็จะใช้สามคะแนนก็คือเหมือนคล้ายๆว่ามันมีอยู่สามเหรียญน่ะนะฮะที่ได้คะแนนสูงสุดเนี่ยก็จะทำนายให้นะโดยผมก็เปิดโอกาสให้ให้ ลูกศิษย์ในสำนักหลักนะฮะก็คือสำนักอาจารย์ต้นคริปโตสายมูซึ่งเป็นสำนักแรกนะตอนนี้ก็มีสมาชิกนะอยู่ในนั้นน่ะประมาณห้าร้อยซึ่งเต็มแล้วก็เลยมาเปิดห้องใหม่เป็นห้อง Open Chat นะซึ่ง Open Chat เนี่ยอันนี้จะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนำความเข้าใจในเบื้องต้นนะฮะก็คือจะมีห้องห้องไลน์อันนี้จะได้แค่ห้าร้อยตอนนี้ไอ้คริปโตสายกาวเนี่ยมันห้องแรกมันเต็มไปแล้วตอนนี้เป็นห้องที่สองอะนะฮะ เออก็เปิดให้ซึ่งห้องนี้คุยได้ทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเหรียญนะอ่าแล้วก็ไม่มีกฎอะไรเลยคุณอยากจะคุยอะไรคุณก็คุยอะนะฮะส่วนไอ้ห้อง Open Chat เนี่ย หนึ่งนะ เอาไว้รับข่าวอย่างเดียวห้ามคุยห้ามพิมพ์เข้ามาแล้วไม่ไม่ต้องพิมพ์อะไรเลยแค่อ่านเฉยๆนะฮะวิธีการเข้า Open Chat เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่าเวลาเข้ามาเนี่ยจะต้องพิมพ์คำว่ายอมรับนะฮะไอ้คำว่ายอมรับในที่นี้ก็คือเป็นรหัสรหัสในการเข้านะเอ่อ เอ่อแอดมินเนี่ยที่ดูแลห้องนี้จะดูว่าใครพิมพ์คำว่ายอมรับถ้าใครพิมพ์เป็นอย่างอื่นมาเนี่ยเขาก็จะลบจะลบออกเพราะว่าป้องกันพวกสแกมนะฮะเข้ามาในห้องนะก็เข้ามาแล้วก็หนึ่ง ไม่ต้องพิมพ์อะไรแค่เข้ามาอ่านส่วนถ้าเกิดโอ้คันไม้คันมือมากเลยนะโอ้อยากจะพิมพ์มากเลยอยากจะบอกอาจารย์มากเลยว่า เออมันมีเรื่องอะไรก็ไปพิมพ์ในห้องคริปโตสายกาวนะถ้าเกิดห้องสองเต็มเดี๋ยวผมทำห้องสามให้อ่ะเอางี้เลยนะส่วนเอ่อผลโหวตในครั้งนี้เนี่ยก็ผลโหวตนะฮะชั้นห้องหลักเนี่ยไซตามะนะไซตามะเนี่ยเขาชนะนะฮะอันนี้เดี๋ยวจะจะทำนายเป็นเป็นคลิปถัดไปนะ เอ่อส่วน Open Chat เนี่ยที่โหวตกันก็นะ เป็นเป็นปกตินะฮะเพราะว่าชุมชนนี้เนี่ยค่อนข้างถืออยู่สองเหรียญเนี่ยค่อนข้างกาวค่อนข้างหนักเพราะว่าเป้าหมายของเราก็คือหนึ่งบาทนะเพราะว่าสำนักอาจารย์ต้นเนี่ยกาวลูน่าลูน่าซีหรือลูน่าเก่าเนี่ยนะฮะมาตั้งแต่วันที่มันล่มคือวันที่เอ่อสิบสามพฤษภานะเรา เราเป็นคน เสมอต้นเสมอปลายอะนะฮะก็กาวทั้งสองเหรียญไว้ที่หนึ่งบาทนะฮะสองเหรียญนี้เขาก็ ชนะขาดลอยอะนะเสร็จแล้วเนี่ยมันก็มีเหรียญที่ติดลำดับที่สามก็คือ ADA ซึ่งจะทำนายในคลิปนี้นะใครที่สนใจที่จะเข้ามาเอ่อเข้ามา เขาเรียกว่าให้มาโหวตนะมาโหวตแล้วก็มาฟังคำทำนายเพราะบางอย่างเนี่ยใน Open Chat เนี่ยจะไม่มีอยู่ใน YouTube นะจะเป็นสิ่งที่ผมจะเอาไปพิมพ์ให้อยู่ในห้อง Open Chat อาจจะเป็นข่าวสำคัญสำคัญที่ห้องต่างๆนะเขาแชร์มาแล้วผมก็พิจารณาแล้วว่าเป็นประโยชน์ผมก็จะแชร์เข้ามาให้นะก็คือจะกลั่นกรองผมจะกลั่นกรองข่าวให้ก่อนนะนะเอ่อสำหรับ ADA นะ ADA เนี่ยมีปัญหาเพราะว่ามันเป็นมันเป็น chain นะคือมันเป็น coin เสร็จแล้วเนี่ย ประเด็นเนี่ยมันอยู่อย่างนี้ก็คือวันเกิดมันเนี่ยนะครับมีการสืบค้นอันเนี้ย จะอยู่ในจะอยู่ในคลิปคลิปเก่านะเพราะว่าเคยทำนาย ADA ไว้แล้วรอบหนึ่งก็อย่างที่บอกนะฮะว่าวันเกิดเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดสามวันด้วยกันแล้วก็ไปปรากฏวันหนึ่งเนี่ยอยู่วันที่เดือนมกราเนี่ยซึ่งไม่ชัดเจนนะมันก็เลยทำให้รายละเอียดของการทำนาย Cardano เนี่ย มันไม่มีวันเล็กๆแต่มันจะมีช่วงยาวๆนะเขาเรียกว่าบล็อกยาวๆอ่ะไอ้บล็อกยาวๆพวกนี้มันก็ดีนะมันก็ดีก็คือตัว Cardano เองเนี่ยมีโอกาสที่ราคามันจะพุ่งได้นะถ้าเกิดมันเกิดวันที่หนึ่งเอาเราตั้งหลักเลยคือวันที่หนึ่งตุลาคือยี่สิบเจ็ดกันยาเนี่ยนะฮะยี่สิบแปดกันยาและหนึ่งตุลาเนี่ยมันเป็นวันที่ใกล้กันนะ พอมันเป็นวันที่ใกล้กันเนี่ยเรามาดูกราฟมันสักหน่อยหนึ่งนะไอ้การขึ้นรอบนี้ทั้งรอบเลยเนี่ยนะ เนี่ยเนี่ยทั้งรอบเลยนะคือบล็อกบล็อกบล็อกนี้เลยทั้งบล็อกเนี่ยนะเนี่ยบล็อกเนี้ย มันขึ้นเพราะอะไรอ่ามันขึ้นเพราะอะไรมีคำตอบฮะมีคำตอบ ส่วนไอ้การจะขึ้นรอบใหม่ก็คือการที่ราคามันจะขึ้นกลับไปที่ นะฮะ high เดิมก็คือ high เนี้ยเนี่ยราคาเนี้ยนะราคาเนี้ย จะเมื่อไหร่นะจะเมื่อไหร่นะแล้วจุดนี้เนี่ยซื้อได้ไหมอ่าจุดนี้ซื้อได้ไหมเรามาดูนะฮะอันนี้คือกราฟนะอันนี้คือกราฟเราว่าเดี๋ยวลบไอ้สีเขียวออกก่อนนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยเราไปดูที่ดวงนะคืออย่างที่บอกฮะวันเกิดของตัว ADA นะหรือ Cardano เนี่ยอยู่ในช่วงเดือนกันยาถึงเดือนตุลาฉะนั้นแล้วเนี่ยราศีเนี่ยมันจะตกอยู่ราศีกันทั้งหมดเลย เนี่ยมันจะตกอยู่ราศีกันทั้งหมดเลยนะจะตกอยู่ราศีกันทั้งหมดเลยก็คืออาทิตย์อยู่นี่ดาวพฤหัสเล็งนะเสร็จแล้วไอ้การขึ้นครั้งที่แล้วเนี่ยนะฮะขึ้นเว็บเนี้ยเว็บเนี้ยนะฮะเกิดจากดาวเสาร์นะคือคุณเห็นเมาส์ผมเนี่ยชี้ชี้เลขเจ็ดนะแต่มันจะมีปัญหาเรื่องเมาส์ก็คือเมาส์เนี่ยเวลาชี้เนี่ยมันกลับไปที่เลขเก้าคืออย่างนี้เดี๋ยวผมต้องแก้ไขไอ้ไอ้ไอ้ตัวอัดวิดีโอนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะแก้ไขอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ทนดูไปก่อนคือตัวพระเสาร์เองคือเลขเจ็ดเนี่ยที่อยู่ราศีมังกรเนี่ยเล็งราหูแต่ตอนนี้ตัวพระเสาร์เองเนี่ยเขาเดินถอยหลังนะเราไปดูในรายละเอียดนะฮะคือตำแหน่งดาวอย่างละเอียดเนี่ยจะปรากฏว่าพระเสาร์เดินพักเขาเรียกว่าเดินถอยหลังคือตัวพอพานนะ ตัวเลขเจ็ดเนี่ยองศาของพระเสาร์เนี่ยเดินตัวเป็นตัวพอพานก็คือเดินพักคือถอยหลัง นะแล้วถอยหลังเนี่ยเล็งราหู พระเสาร์เนี่ยจะเดินหน้านะจะเดินหน้าเดินไปข้างหน้าเนี่ย วันที่ยี่สิบหกตุลาคมปีนี้ซึ่งมันเป็นเวลาเดียวกันกับ Bitcoin ไอ้ตัว ADA เองเนี่ยอาจจะขึ้นตาม Bitcoin นะฮะขึ้นตาม Bitcoin เพราะว่าการขึ้นรอบนี้เนี่ยนะฮะของ ADA เนี่ยคือบล็อกนี้ทั้งบล็อกเนี่ยนะฮะเกิดขึ้นเพราะว่ามีราหูอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับ Bitcoin เห็นไหมฮะคือตัว Bitcoin เนี่ยราหูจะอยู่ราศีมังกรเป็นมหาจักรนะแต่ของ ADA กับ Luna ADA กับ Luna นะมีราหูอยู่ในราศีกรกฎนะทำให้เวลาทั้งสองเหรียญเนี่ยขึ้น นะจึงมี ราคาที่สัมพันธ์กันมีราคาสัมพันธ์กัน เฉพาะ เว็บนี้เฉพาะเว็บนี้นะคือเว็บใหญ่เนี่ยเว็บเนี้ยที่สีเขียวเนี่ยวงอยู่นะอ่าเสร็จแล้วเนี่ยพระเสาร์เนี่ยโคจรมาอยู่ในราศีมังกรเนี่ยทับราหูอยู่ในราศีมังกรเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาหกสาม ตั้งแต่โควิดมาเลยละหนึ่งมีนาหกสามพระเสาร์อยู่ในเรือนการงานของดวงโลกนะคือราศีมังกรเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาหกสามแล้วทับราหูใน ในดวงบิตคอยและเล็งราหูในดวง ADA นะฮะและเล็งราหูในดวงลูน่านะทำให้ไอ้ทั้งสองเหรียญนี้เนี่ยเกิดเว็บใหญ่ขึ้นมาเว็บหนึ่งนะเกิดเว็บใหญ่ขึ้นมาเว็บหนึ่งไอ้เว็บใหญ่เว็บนี้เนี่ยทำให้ราคาขึ้นแล้วทำไมราคาค่อยๆลง กำลังของพระเสาร์เนี่ยเดินถอยหลังคือเดินพักอยู่ฉะนั้นแล้วเนี่ยพระเสาร์จะเดินเป็นปกติในดวงของเอ่อ ADA นะฮะแล้วก็บิตคอยเนี่ย จะอยู่ในช่วงวันที่ อ่าจะอยู่ในช่วงวันที่ยี่สิบหกตุลาไปถึงหนึ่งมีนานะยี่สิบหกตุลาเป็นถึงมีนาฉะนั้นเนี่ยคนที่จะเก็บนะเก็บเก็บ ADA เนี่ยนะฮะเก็บ ADA เนี่ย ในช่วงโซนนี้เนี่ย ก็น่าสนใจ นะน่าสนใจโซนเนี้ยถือว่าน่าสนใจ นะเพราะว่าเดี๋ยวราคาเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นไปจนถึงตำแหน่งราคาเดิมคือสามดอลน่ะราคาเดิมสามดอลคุณทำกำไรระยะสั้นก่อนก็ได้นะก็คือพยายามทำกำไรระยะสั้นเนี่ยนะฮะก่อนวันที่หนึ่งมีนาหกหกนะจดวันที่ไว้นะ ก่อนวันที่หนึ่งมีนาหกหกใครที่จะซื้อ ADA และคิดว่าจะทำกำไรช่วงปลายปีมีโอกาสเพราะว่าตัว ADA เองยังมีโอกาสขึ้นต่อนะ ข้อมูลอื่นๆของ ADA ผมจะไม่พูดผมจะทำนายเฉพาะดวงนะฮะส่วนข้อดีข้อเสียนะข้อมูลว่า ADA เป็นยังไงคุณหาฟังคนอื่นได้เลยนะเขากาวกันค่อนข้างหนักแต่ไอ้ข้อมูลตรงนี้มีที่นี่ที่เดียวมีที่นี่ที่เดียวฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีที่อื่นให้คุณฟังกันนะฮะฉะนั้นใครจะซื้อผมว่าราคาตรงนี้สวยนะถามว่าลงมาอีกได้ไหมเนี่ยไอ้ ราคาเดิมของมันก็อยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง แต่ถามว่าจะตกไปกว่านี้ไหมผมก็มองว่าไม่น่าจะตกไปกว่านี้แล้วนะแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างอย่างที่บอกว่าตัวพระเสาร์จะเดินเป็นปกติมันตั้งตุลานู่นนะอ่าหรือราคาเนี่ยมันอาจจะพุ่งขึ้นมาเพราะอังคารนะดาวอังคารก็คือเลขสามเนี่ยโคจรมาเล็งเสาซึ่งจะไปเล็งดวงบิตคอยน์คือเก้าสิงหาเอางี้แล้วกันถ้าคุณจะเก็บ ADA เนี่ยคุณต้องเก็บเก้าก่อนเก้าสิงหา ถ้าคุณจะเก็บนะคุณต้องเก็บก่อนเก้าสิงหาเพราะอะไรฮะเพราะว่าถ้าอังคารต้องเสาแล้วก็ราหูเดินปกติไอเสาเดินเป็นปกติเนี่ย โอกาสที่ราคามันจะขึ้นเนี่ยนะฮะขึ้นเป็นเว็บเนี้ยใหม่อีกรอบหนึ่งในราคาที่สามดอลเนี่ยนะฮะ ก็ก็ก็สูงนะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่จะเก็บก็เก็บแล้วก็ก็ทำกำไรระยะสั้นได้ฮะอันนี้ผมก็ให้ความเห็นเท่านี้สำหรับ ADA เองก็น่าจะเท่านี้สำหรับคนที่ต้องการโหวตเหรียญให้ผมทำนายเหรียญไหนเนี่ยนะฮะข้อที่หนึ่งนะ มันต้องเข้าไป เอ่ออาจจะไปกาวเหรียญหรือไปหาเสียงคือกิจกรรมของเราเป็นอย่างนี้ กิจกรรมของสำนักจันต้นก็คือว่าในห้องคริปโตสายกาวเนี่ยมันคุยได้ทุกเรื่องฉะนั้นแล้วเนี่ยบางคนเขาอยากให้ทำนายเหรียญเนี่ยตอนนี้ก็มีหลายคนแบบโอ้โหอยากให้ทำนายเหรียญซิลมากเลยนะ เออพยายาม รวมหัวนะฮะผมก็บอกว่าหาเสียงเลยผมมาทำนายให้ถ้าผลโหวตออกมามันติดหนึ่งในสามอ่ะนะฮะเผอิญว่าลูน่ากับชิปเนี่ยมันติดหนึ่งในสองนะแล้ว ADA ติดหนึ่งในสามผมก็เลยทำนายให้นะส่วนไซตามะเนี่ยเป็นของห้องหลักอันนี้ผมต้องทำนายให้เขาถึงแม้ว่าจะทำนายไปแล้วรอบนึงนะแต่ก็จะทำทำนายให้อย่างที่บอกนะฮะว่าผมเนี่ย เอ่อเคารพการตัดสินใจของชุมชนนะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาโหวตเหรียญไหนผมต้องทำนายให้เหรียญนั้นนะดังนั้นแล้วเนี่ยใครอยากใครอยากให้ผมทำนายเนี่ยให้โหวตนะให้โหวตอย่าไม่ไม่จำเป็นต้องส่งมาให้เป็นการส่วนตัวหรือพิมพ์ไว้ใต้ YouTube เลยฮะ ไม่ต้องเลยฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่ายังไงผมก็ต้องทำนายให้ตามผลโหวตคุณคุณมานอกนอกเขาเรียกว่าทางอ้อมไม่ได้มาลัดไม่ได้นะผมเคารพ ผมเคารพ ในเรื่องพวกนี้มากฉะนั้นเนี่ยบางคนนะมาขอจองคิวดูดวงแล้วจ่ายค่าลัดคิวขนาดจะจ่ายค่าลัดคิวให้ผมจะไม่ไม่รับเลยนะ ระดับนักการเมืองด้วยนะฮะมาจ่ายค่าลัดคิวให้เนี่ยผมก็ไม่รับนะนู่นเลยไล่ไปต่อคิวคือตุลาคือตุลา ต้องรอฮะอย่าใจร้อนครับเพราะว่าทุกคนเดือดร้อนเท่ากันนะอันนี้ก็ก็ก็ยังไงก็เข้าไปร่วมกิจกรรมได้นะซึ่งผมก็จะให้ลิงก์ ห้องคริปโตสายกาวกับห้อง Open Chat Open Chat เตือนนะฮะ คือเข้าไปไม่ต้องไปกดอะไรรับทรงรับทราบสวัสดีวันจงวันจันทร์ห้ามนะ คือเข้าไปแล้วให้นิ่งกิ๊บเลยนะฮะนั่นแหละคือเป็นข้อวัดปฏิบัติของห้องนี้นะเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยมีปัญหาก็เรื่องทะเลาะกันนะผมก็เลยตั้งกฎนี้มาก็ได้จะได้จบไอ้ส่วนห้องคริปโตสายกาวคุณอยากจะอะไรไม่มีกฎฮะคุณพิมพ์อะไรได้เต็มที่ครับถ้าเป็นเรื่องเหรียญนะอันนี้ผมก็แจ้งเอาไว้ให้ทุกคนทราบตามนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดปักตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ